เป็นช้างแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่คลอดสักที
สู้สู้
กัดก็สู้กลับนะ
สู้กลับเลย
นิดหน่อยนิดอยากให้คนที่ลดความอ้วนนะคะ
อา
ลดไปก่อนเลย จริงๆอ่ะโดนทักอ่ะโดนทักเองเรื่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยจริงๆใจเรามันต้องเข้มแข็งด้วยอันดับหนึ่งค่ะจริงๆคำพูดของคนอื่นเนาะที่ไม่ใช่คนรอบๆตัวก็บางครั้งก็ปล่อยผ่านไปได้ก็ปล่อยผ่านไปแต่จริงๆแล้วคำพูดของคนที่อยู่ใกล้ๆตัวจริงๆสำคัญกว่าก็คือ
เออ อืม ใช่ใช่
ควรเป็นกำลังใจให้กันมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม อืม
ที่ผ่านมาการถูกทักเรื่องรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันบั่นทอนกับตัวเราไปมากแค่ไหน
ไม่บั่นทอนค่ะมีคนทักว่าอ้วนแบบว่าท้องอะไรเงี้ยมา2 ปีละ
เออ
อืม
เป็นช้างแล้วเนี่ยตอนเนี้ยไม่คลอดสักที
สู้สู้
กัดก็สู้กลับนะ
สู้กลับเลย
นิดหน่อยนิดหน่อยอยากให้คนที่ลดความอ้วนนะคะ
อา
ลดไปก่อนเลย
อ่าใช่
เรากำลังจะลดอยู่
ใช่เราจะลดไปด้วยกันการกินนี่คือมันมีความสุขอะเนาะ
ใช่กินแล้วมีความสุขเข้าใจว่าหลายคนอ่ะที่ชอบกินเนี่ยมันก็จะมีความสุขอยู่แล้วเนาะแล้วการที่อยู่ดีจะแบบเฮ้ยต้องหยุดกินกระทันหันมันอาจจะทำให้เราเครียดได้เนาะดังนั้นก็
เออ อืมอืมอืม อืม
ค่อยๆลดไปค่ะจริงๆไม่ว่าเราจะผอมกว่านี้หรือเราจะอ้วนกว่านี้เราก็จะโดนวิจารณ์เป็นปกติอยู่แล้วอะดังนั้นถ้าเราเก็บคำวิจารณ์ทุกคำวิจารณ์มาใส่ใจมันก็จะแบบ มันก็จะหนักแล้วมันก็จะ
มันจะเครียดด้วยอะ
เครียดไปเปล่าๆอะไรเงี้ยบางครั้งปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน
อืม